Mission To The Moon Podcast brought to you by เอ เอส พี บี Plus กองทุนตราสารหนี้ระยะสั้น ผลการดำเนินงานอันดับหนึ่ง การันตีด้วย Morningstar สี่ ดาวปี สองพันยี่สิบ โทร ศูนย์ สอง หก เจ็ด สอง หนึ่ง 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 หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท แอสเซทฟันด์ ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช คำเตือน ผลการดำเนินงานในอดีตไม่ได้เป็นสิ่งยืนยันถึงผลการดำเนินงานในอนาคต การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนโปรดทำความเข้าใจในลักษณะสินค้า เงื่อนไขผลตอบแทนและความเสี่ยงก่อนตัดสินใจลงทุน
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission To The Moon Podcast นะครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ ในช่วงเวลาที่เรายังอยู่ในวิกฤตโควิดอยู่เนี่ยนะครับ ก็มีคนจำนวนมากที่ไม่สามารถที่จะทำงานจากที่บ้านหรือว่า Remote Work ได้ต้องไปทำงานอยู่หน้างาน แล้วหลายงานก็มีความเสี่ยงนะครับ ในหลายประเทศเนี่ยเขาก็มีการพูดคุยกันถึงประเด็นที่ว่างานที่มีความเสี่ยงเหล่านี้เนี่ยที่ไม่สามารถ work from home ได้ ไม่สามารถทำงานจากที่อื่นได้เนี่ยกลับกลายเป็นว่าเป็นงานที่ได้รายได้น้อย ก็คือนอกจากจะเสี่ยงที่จะติดโควิดแล้วในพื้นที่ที่การติดเชื้อสูงๆอย่างในสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าน่ากลัวทีเดียวนะฮะแต่คนเหล่านี้เนี่ยกลับหยุดงานไม่ได้ แล้วก็ยังรายได้น้อยด้วยนะครับ สวัสดิการก็ไม่ดี มันเกิดอะไรขึ้นกับงานที่เราบอกว่าเป็น essential work คืองานจำเป็นนะฮะแต่ว่าทำไมคนที่ทำงานจำเป็นถึงได้รายได้น้อย วันนี้จะชวนคุยกันเรื่องนี้ ในขณะเดียวกันผมจะชวนคุยเรื่องของภาษีด้วยว่า เรื่องของภาษีนี่ไม่ได้พูดที่ประเทศไทยนะผมเอาข้อมูลมาจากของสหรัฐอเมริกานะฮะเพราะว่าวันนี้เนี่ยเราคุยกันเรื่องสหรัฐอเมริกาก่อน แต่ว่าภาพนี้เนี่ยผมคิดว่าฉายกลับมาที่เมืองไทยก็มีความใกล้เคียงกันนะโอเค เรามาคุยกันเรื่องแรกก่อนนะฮะที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยมีประเด็นหนึ่งที่ Financial Times เขาหยิบยกขึ้นมานะฮะจริงๆต้องบอกว่าหลายประเทศไม่ใช่เฉพาะสหรัฐ รวมไปถึงอังกฤษเยอรมนีด้วยเนี่ยช่วงที่โควิดระบาดหนักๆจะมีคนที่หยุดงานไม่ได้นะฮะแต่ก็อ่ะได้รับค่าตอบแทนเพิ่มนิดหน่อยนะครับอย่างเช่นที่สหรัฐอาจจะบอกว่าอ่ะสองเหรียญต่อชั่วโมงเพิ่มขึ้นนะครับแล้วแล้วมีชื่อด้วยนะเรียกว่า Hero Pay นะเพราะคุณเป็นฮีโร่มาทำงาน แต่ว่ามันช่างย้อนแย้งจากความเป็นจริงมาก คือในคนที่จำเป็นต้องมาทำงานเนี่ยนะครับในในสหรัฐเขาเรียกว่า essential worker ที่อังกฤษเรียกว่า key workers นะครับที่เยอรมันเรียกว่า system relevant workers นะฮะคนเหล่านี้เนี่ยอย่างที่บอกฮะมีส่วนที่ต้องบอกว่าเป็นส่วนสำคัญมากที่ทำให้เศรษฐกิจเดินต่อไปได้ทำให้เมืองทำให้ประเทศเดินต่อไปได้ แต่กลับได้รับการดูแลน้อยมาก คนเหล่านี้เช่นคนที่ทำงานใน warehouse ของ Amazon นะฮะเป็นต้นนะครับ คนที่ดูแลเรื่องขนส่งมวลชนนะฮะคนที่เป็นคนขายของ คนที่ทำงานในโรงงานอาหาร โรงงานโรงฆ่าสัตว์ โรงบรรจุอาหารต่างๆพวกนี้นี่คือจำเป็นมาก คือถ้าเขาหยุดงานไปเนี่ย เมืองเดินไม่ได้ประเทศเดินไม่ได้ คนไม่มีข้าวกินนะฮะคนเหล่านี้เรียกว่าเป็น essential worker แต่กลายเป็นว่า เขามาดูเนี่ยนะฮะคนเหล่านี้เนี่ยเป็นกลุ่มคนที่ได้รับค่าตอบแทนต่ำที่สุด นะฮะ แต่มีความเสี่ยงตกงานสูงที่สุดด้วย กลายเป็นว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยที่เหมือนกับต้องออกมาทำงานเพราะว่าหยุดไม่ได้เนี่ยนะครับเป็น essential worker เนี่ย พอถึงเวลาจริงๆแล้วเนี่ยหลายครั้งพอธุรกิจไปไม่ได้คนกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่จะถูก lay off ก่อนด้วย ที่เราไปเรียกเขาว่า essential worker เนี่ยเขาจะถูก lay off ก่อนด้วย นะฮะ แล้วก็อัตราความเสี่ยงการ lay off เนี่ยสูงกว่าคนกลุ่มที่เป็น ได้รับค่าจ้างสูงกว่าเนี่ยประมาณสามเท่าตัวเลยทีเดียวถ้าพูดถึงความเสี่ยงจากการ lay off นะฮะ บทความนี้เนี่ยนะครับซึ่งเขาก็ไปสัมภาษณ์ หลายคนนะก็คืออยู่หลากหลายวงการเป็นอาจารย์ก็มีนะฮะคนที่อยู่ในสหภาพแรงงานก็มีต่างๆนานาเนี่ยบอกว่า ในประเทศอย่างสหรัฐอเมริกาเนี่ย มันเป็นไปได้ยังไงที่คนที่ทำงานสี่สิบชั่วโมงต่อสัปดาห์ก็คือวันละแปดชั่วโมงเนี่ยนะครับ ยังต้องพึ่งพา food stamp ก็คือสวัสดิการด้านอาหารของรัฐอยู่ มันเป็นไปได้ยังไงที่เราไม่สามารถจัดโครงสร้างทางเศรษฐกิจที่ทำให้คนเนี่ยมีรายได้เพียงพอที่จะ ทำงานสี่สิบชั่วโมงต่อสัปดาห์แล้วนะ แต่ก็ยังต้องพึ่งพา food stamp อยู่พึ่งพาอาหารฟรีจากรัฐว่างั้นเถอะนะฮะ บอกว่านี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ฟังดูแล้วแทบไม่น่าเชื่อ ทางฝั่งภาคเอกชนก็ ออกมาให้ข้อมูลอีกฟากหนึ่งบอกว่าแล้วอย่าง Amazon ตอน Amazon นี่ช่วงโควิดนี่โดนหนักเหมือนกันนะฮะโดนพนักงานประท้วงโดยเฉพาะพนักงานที่อยู่ในแผนก warehouse ว่าสภาพการทำงานไม่ดีเสี่ยงต่อการติดโรคนะฮะ อะไรต่างๆนานาพวกนี้ Amazon บอกว่าเขาเนี่ยจ่ายค่าแรงคนใน warehouse เนี่ย สองเท่าตัวนะ ของค่าแรงขั้นต่ำคือค่าแรงขั้นต่ำของสหรัฐเนี่ยอยู่ที่ เอ่อเจ็ดเหรียญยี่สิบห้าเซนต์ต่อชั่วโมงนะครับก็คือประมาณสักสอง สองร้อยกว่าบาทเนี่ยนะฮะ แต่ Amazon เนี่ยเขาจ่ายสิบห้าเหรียญ ก็เกือบห้าร้อย สี่ร้อยไปปลายต่อชั่วโมงนะครับต่อชั่วโมงนี้คอนเน้นนะฮะว่าต่อชั่วโมง ซึ่งเขาบอกว่าเขาก็จ่ายเยอะแล้วเขาคิดเขาดูแลคนของเขาดีแล้วแต่ว่าหลายคนก็รู้สึกว่ามันไม่เพียงพอ กับงานแล้วก็กับความเสี่ยงด้วยกับความเครียดของงานด้วย นะฮะ ในสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับเขา ดูจำนวนผู้ทำงานแล้วก็บอกว่าระบุว่าคนที่เราเรียกว่า low wage หรือว่าค่าจ้างต่ำเนี่ยมีประมาณ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของคนทำงานทั้งหมดคือเกือบครึ่งหนึ่งนะฮะ คือถ้าคิดเป็นจำนวนคนคือห้าสิบสามล้านคน นะฮะคำว่า low wage เนี่ยค่า median ค่ากลางนะฮะอยู่ที่สิบเหรียญต่อชั่วโมงสิบเหรียญต่อชั่วโมงปีหนึ่งก็ หนึ่งหมื่นแปดพัน เหรียญเท่านั้นเอง นะฮะเพื่อให้ท่านเห็นภาพ เอ่อเงินเดือนของนักศึกษาที่จบ เอ็ม บี เอ นะฮะที่มีประสบการณ์ทำงานสักห้าปีเนี่ย จะอยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งแสนสองหมื่น เหรียญต่อปีถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น เหรียญต่อปีขึ้นอยู่กับหลายหลายขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยแต่ว่า range ประมาณนี้เราเห็นได้นะฮะ สิ่งที่เขากังวลกันก็คือว่าค่าจ้างจริง คือหลังจากปรับเงินเฟ้อปรับเอ่อการอะไรราคาของขึ้นต่างๆนานาพวกนี้เนี่ยเวลาเราพูดว่าปรับเงินเฟ้อหลายคนจะบอกเอ๊ะเงินเฟ้อเดี๋ยวนี้ต่ำมากแต่บางทีติดลบด้วยซ้ำแต่ว่ามันต้องดูว่าจริงๆแล้วเนี่ยเงินเฟ้อต่ำก็จริงแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าของที่ซื้อทุกอย่างมันราคาเท่าเดิมตลอดมันมีของหลายอย่างที่ปรับราคาขึ้นแม้ว่าเงินเฟ้ออาจจะต่ำก็จริงเนี่ยนะฮะทำไมถึงเป็นแบบนั้น ถ้าดูกันจริงๆแล้วเนี่ยย้อนหลังกลับไปเนี่ยนะครับ มองกันว่าจริงๆแล้วเนี่ยเอ่ออัตราของค่าจ้างที่เราเรียกว่าเป็น low wage แล้วกันนะผมไม่ได้พูดถึงค่าแรงขั้นต่ำสุดแต่ว่าถ้าเป็น low wage เนี่ยนะฮะ แทบจะไม่ขึ้นเลยมาตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมานี้ ข้อมูลในนี้เขียนไว้ นะฮะ ซึ่งมันก็น่าแปลก มันก็น่าแปลกเพราะว่าเศรษฐกิจก็ขยายตัวตลอด นะฮะแล้วเขาไปถามคนที่ทำงานแบบว่าอ่ะสมมติ ยกตัวอย่างนะฮะในเคสในตัวอย่างที่เขายกมาบอกว่าเป็นทำงานอยู่ที่ call center ของ PayPal ซึ่งก็ไม่ได้เป็นงานที่แย่อะไร เขาไปถามเนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่ทำงานในบริษัทอย่าง PayPal ที่เป็น call center เนี่ยนะครับ สิ้นเดือนเนี่ย มีปัญหา ว่าเงินไม่พอจ่ายและอาจจะต้องไปกู้หนี้ยืมสินต่างๆนานาเหล่านี้ นะฮะ สิ่งที่ มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นปัญหาเรื่องของโครงสร้าง มันมันไม่ใช่ว่าคนไม่ขยันทำงานเลยไม่ใช่อย่างนั้นนะคืออันนี้ไม่เป็นปัญหาเรื่องของโครงสร้างที่ชัดเจนนักเศรษฐศาสตร์ที่เขียน เอ่อให้ไอเดียเอ่อไม่ใช่ให้ไอเดียเขาไปให้ความเห็นกับบทความนี้เขาก็พูดทำนองเนี่ยเขาบอกว่า มันเป็นโครงสร้าง คือถ้าจะถ้าจะย้อนกลับไปเนี่ยมันก็คือเรื่องของ ต้นกำเนิดของทุนนิยม แต่ว่าโอกาสที่จะเปลี่ยนโครงสร้างเรื่องนี้เนี่ย อาจจะเกิดขึ้นที่โควิด อ่ะคือเรารู้ว่าเป็นเรื่องนี้เป็นปัญหามานานแล้วมันไม่ใช่เรื่องที่เพิ่งยกขึ้นมาพูดเนี่ยแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยมันทำให้เห็นว่าเออดูสิความเสี่ยงเขาก็เยอะ นะฮะ เงินก็น้อยแถมโอกาสจะตกงานก็เยอะอีกคือถ้ามีปัญหาอะไรปุ๊บคนเหล่านี้ไปก่อน ทำไมโครงสร้างทางเศรษฐกิจมันถึงออกแบบมาเป็นลักษณะแบบนี้ได้ นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยทิ้งไว้เป็น question mark อันใหญ่อันที่หนึ่ง ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ ทำไมคนที่ ผมว่ามันเป็นคำถามที่เราน่าสนใจมากเราอาจจะต้องตั้งกับตัวเองด้วยซ้ำว่าทำไมคนที่ ออกแรงใช้พลังงานของชีวิตเยอะในการขับเคลื่อนเมืองขับเคลื่อนประเทศ กลับเป็นแบบนี้เพราะว่าเราเห็นแล้วว่าตอนนี้เนี่ย เวลามีโควิดอย่างเงี้ยเราเห็นเลยว่าคนเหล่านี้จำเป็นจริงๆถ้าไม่มีขับเคลื่อนเมืองไม่ได้ ทำไม ทำไม ค่าจ้างและความปลอดภัยในการทำงานถึงสวนทางกันความปลอดภัยในการทำงานแล้วก็ไม่ใช่ความแล้วก็ความปลอดภัยในตัวงานว่าจะไม่ตกงานด้วยเนี่ยมันถึงสวนทางกันอันนั้นที่หนึ่ง อันที่สอง พูดเรื่องภาษี ภาษีเนี่ยนะครับถ้าเราดูย้อนหลังกลับไปเอาไม่ต้องไกลยี่สิบห้าปีนี้นะฮะ ในสหรัฐอเมริกาแล้วก็อีกหลายๆประเทศแต่ผมขอยกในสหรัฐอเมริกาก่อน ในสหรัฐอเมริกาเนี่ยภาษีที่ขยายตัวเยอะที่สุดคือภาษีบุคคลธรรมดา นะฮะภาษีบุคคลธรรมดา ขยายตัวเนี่ยเกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ จากประมาณสามล้านล้าน ขอขอไปทั้งหมดทั้งก้อนเนี่ยขยายตัว หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือจากสาม สามล้านล้านประมาณห้าล้านล้าน โดยทั้งก้อนนี้เนี่ยตัวที่ขยายตัวเยอะที่สุด ก็คือภาษีส่วนบุคคลขยายตัวเป็นอัตราส่วนเกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ อีกนะฮะ แต่ว่าคนที่จ่ายภาษีน้อยลง คือ corporate ซึ่งมีบริษัทจำนวนมาก นะฮะ ที่จ่ายภาษีต้องบอกว่า หลบใช้คำว่าหลบเลี่ยงภาษี นะครับ โดยการไปจดอยู่ใน tax haven ต่างๆอย่างเช่น หรือประเทศที่ภาษีต่ำเช่นเช่นตอนนี้ที่มีกรณีฟ้องร้องของบริษัทเทคที่ไปจดที่ไอร์แลนด์อย่างเงี้ยเป็นตัวอย่างอันหนึ่งนะครับ ไอ เอ็ม เอฟ คาดการณ์ว่าปีปีหนึ่งเนี่ยนะฮะมีบริษัทโดยเฉพาะบริษัทขนาดใหญ่หลบเลี่ยงภาษีนะฮะเขาใช้คำว่า tax avoidance ผมก็แปลตรงตัวเลยว่าแปลว่าหลบเลี่ยงภาษีเนี่ย หกแสนห้าหมื่น ล้านเหรียญสหรัฐ ในอังกฤษ นะฮะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของบริษัทข้ามชาติ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะของบริษัทข้ามชาติขนาดใหญ่เนี่ยในปีที่ผ่านมาไม่ได้จ่ายภาษีนะ คือจ่ายภาษีเป็นศูนย์ นะฮะจะด้วยว่าขาดทุนจริงหรือ มีวิธีการต่างๆทางภาษี เวลาเราพูดถึงบริษัทขนาดใหญ่เนี่ยเราจะนึกถึง Fortune ห้าร้อยนะฮะ บริษัทขนาดใหญ่ที่สุดเนี่ยนะฮะอย่างที่อยู่ใน Fortune ห้าร้อยเนี่ยมีถึงเก้าสิบเอ็ดบริษัทนะฮะ ที่จ่ายภาษีเป็นศูนย์ ในปีสองพันสิบแปด คือมันเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากว่าทำไมโครงสร้างทางภาษี ซึ่งมันควรจะมาช่วยเรื่องของความเหลื่อมล้ำลดเรื่องความเหลื่อมล้ำทำให้คนเนี่ยมีความยุติธรรม มากขึ้นเนี่ยกลับกลายเป็นแบบนี้ นะฮะ เรื่องภาษี corporate income tax เนี่ยนะฮะที่เอ่อ ที่ต้องบอกว่า เป็นเรื่องที่ใหญ่มาก แต่ด้วยความซับซ้อนของมันทำให้คนไม่ค่อยสนใจคือมันดูไกลตัวนะฮะผมให้ดูตัวเลขอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจนะฮะ ใน บริษัทที่อยู่ใน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ในปีหนึ่งเก้าเก้าศูนย์เนี่ยจ่ายภาษีอยู่ประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ณ ปัจจุบันนี้จ่ายภาษีต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ใน ฟุตซี่ร้อยนะฮะในปีหนึ่งเก้าเก้าศูนย์เนี่ยจ่ายภาษีอยู่ประมาณ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ทุกวันนี้จ่ายอยู่ ยี่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เฉลี่ย เราเห็นแบบนี้เราเห็นว่า เอ่อ corporate จ่ายภาษี น้อยลงนะครับ ในขณะเดียวกันบุคคลธรรมดาหรือว่าทุกคนทั่วไปเนี่ยจ่ายภาษีเยอะขึ้นเพราะว่าก้อนภาษีทั้งหมดมันใหญ่ขึ้น คำถามก็คือว่า โครงสร้างแบบนี้เนี่ยมันจะนำไปสู่อะไร มันจะนำไปสู่ความไม่เท่าเทียมกันที่ขยายตัวใหญ่มากยิ่งขึ้น ผมไม่ได้บอกว่าอยู่ดีให้เพิ่มภาษีนิติบุคคลวันนี้เลยเพราะว่าอันนั้นมันก็อาจจะไปกระทบเรื่องของเศรษฐกิจด้านอื่นได้ทุกอย่างต้องทำอย่างระมัดระวังแต่ประเด็นที่อยากจะชวนทุกท่านคิดวันนี้คือ นี่คือปัญหาที่เป็นปัญหาจริงๆเราด้านหนึ่งเรามีคนที่ต้องออกไปทำงานในช่วงเวลาที่ โควิดที่ที่เขาอาจจะมีเสี่ยงต้องเรื่องสุขภาพต่างๆนานา เพื่อให้เมืองเดินไปได้เราบอกว่าเขาเป็น essential worker แต่เราจ่ายเงินเขาน้อยเราให้ job security เขาน้อยในขณะที่เราบอกเขาว่าเขาจำเป็นเรามีอีกข้างหนึ่ง corporate ขนาดใหญ่ด้วยนะ corporate ขนาดใหญ่ จ่ายภาษีเป็น contribution น้อยลง เทียบกับก้อนภาษีโดยรวมทั้งหมด โดยมีการคาดการณ์จาก ไอ เอ็ม เอฟ ว่ามีการหลีกเลี่ยงภาษีด้วยเทคนิคต่างๆถึงปีหนึ่ง หกแสนห้าหมื่น ล้านเหรียญสหรัฐ โลกแบบนี้มันจะเรียกว่าไม่แฟร์ก็ได้ผมว่านะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าอันดับแรกเราตระหนักก่อนถึงประเด็นนี้ แล้วเราค่อยๆมาช่วยกันฮะหาทางแก้ให้มันน่าอยู่ขึ้นให้โลกมันน่าอยู่ขึ้นให้ประเทศน่าอยู่ขึ้น ขอบคุณที่ติดตาม Mission To The Moon นะครับสวัสดีครับ
Mission To The Moon Podcast Presented by เอ เอส พี ดี Plus โทร ศูนย์ สอง หก เจ็ด สอง หนึ่ง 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 หนึ่ง